สภาพน้ำท่วมขังบริเวณซอยสุริยวงศ์ย่านตลาดประตูก้อมเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหน้ำท่วมสูงอยู่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เกิดฝนตกหนักนานกว่าชั่วโมงในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะน้ำที่ท่วมสูงส่งผลกระทบกับประชาชนรถหลายคันประสบปัญหาขัดข้องค่ะชาวบ้านในพื้นที่และเจ้าหน้าที่อาสารวมทั้งเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ต้องจัดกำลังเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากระยะทางที่น้ำท่วมขังหลายร้อยเมตรนะคะรถเนี่ยค่ะไม่สามารถขับต่อไปได้รถเครื่องตายเลยนะคะ
ครับ
ภาษาเหนือค่ะคุณผู้ชมไปต่อไม่ไหวต้องจูงแบบนี้นะคะฝนที่ตกอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังอีกหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณทางลอดบนถนนสายเชียงใหม่ลำปางแล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำในเขตเมืองส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักด้วยนะคะส่วนที่สนามบินเชียงใหม่ก็มีรายงานนะคะว่าเครื่องบินโดยสารจากสนามบินดอนเมืองและเที่ยวบินต่างประเทศอีก4เที่ยวบินไม่สามารถลงจอดได้ตามเวลาเนื่องจากฝนตกหนักนักบินต้องวนเครื่องอะค่ะบินวนก่อนที่จะสามารถนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยในเวลาต่อมานะคะ